ตะกี้ซื้อน้ำฝนเนาะครับ ผมเลยเปลี่ยนให้เป็นแหวนเพชร นะครับเป็นลูกสาวตัวแรกของอีอ้วนเพชรน้ำหนึ่งคอกพญเมียนล่ะ
ครับผม อ๋อ ครับผม
ลักษณะเด่นคือกระบาลกว้างครับกระบาลกว้างหน้าผากโหนก
ครับ
ครับเขาตกซ่อน ลำตัวหนาลึก
ตัวหนาลึก
ครับแล้วก็เต้าใหญ่ครับเต้าใหญ่ซื้อ
ครับ ครับ
พิมพ์อุดรครับตะกี้ซื้อแจ๋วแหวว
อ๋อเปลี่ยนเป็นพิมพ์อุดรนะครับเนาะตอนนี้
ครับเป็น ลูกสาวตัวแรกของแม่แหวนเพชร
ครับ แล้วขออนุญาตสอบถามการเลือกซื้อแม่พันธุ์แม่เขาแม่หลักเฮาอะครับ ที่ เมื่อมาอยากจะเลี้ยงครับเฮาเลือกซื้อจั่งใดครับ
สิเบิ่งจั่งใดวะติ
ครับ
มือใหม่นี่ผมก็บ่อยากให้เอาสูงหลายเนาะ
ครับ
เอาแบบว่าเฮาเลี้ยงมันก่อนเลี้ยงเก่งแล้วจั่งอันนี้นะ
ครับ
ผมก็อยากให้เอาราคาบ่สูงหลายแล้วก็ให้เบิ่งหลักๆให้เบิ่งเงาหางใหญ่ๆครับ
ครับ
เงาหางใหญ่ๆปากใหญ่ๆ กระบาลใหญ่ๆให้ใหญ่หมดซุอย่าง
อืม
แม่นบ่สูงหลายก็ช่างขอให้อันเน้นๆคือให้ท้องอ่าง
ครับท้องอ่าง
เต้าใหญ่ๆ
ครับ
ครับ เรามันสิส่งลูกดี คือขันใหญ่ซุอย่างกันคือผมเบิ่งนี่อันนี้เล็บใหญ่แม่นบ่ครับมันก็ต้องอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เล็บนี่มันเป็นพันธุกรรมแฝงว่ามันต้องมีควายยักษ์อยู่ในโตมันล่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะนะครับ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับ
อีหลี
คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับพี่น้องหลังจากที่ชมพ่อพันธุ์ดาวรุ่งเฮานะครับ เจ้าลุงเพชรและก็เจ้าเพชรโก้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาทักทายพี่ภักภูมิ อีกรอบหนึ่งพี่ภักภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ครับผม มาเบิ่งแม่คอแม่รักเฮานะครับ อันนั้นพี่น้องนะครับตอนนี้เป็นซื้อหยังครับผม
อันนี้เป็น ซื้อว่าตะกี้ซื้อน้ำฝนเนาะครับ ผมเลยเปลี่ยนให้เป็นแหวนเพชร นะครับเป็นลูกสาวตัวแรกของอีอ้วนเพชรน้ำหนึ่งคอกพญเมียนล่ะ
ครับผม อ๋อ ครับผม
ครับ
ลูกสาวตัวแรกเพิ่นเลย
ครับ
ครับผมอายุ
อายุนี่ก็ เท่าใดละมันได้ท้องที่หาแล้วไหม
ท้องที่หานะครับเนาะ
อยู่ประมาณ 8-9 ปีแล้วมั้ง
ครับผม
ครับ ประมาณนี้แหละครับ
ท้องที่หาสูงหลายปานใดครับ
145ครับ
145ครับ เป็นแม่เขาแม่หลักเลยนะครับ เอาง่ายคือกับ สายเพชรเนาะ
สายเพชรใจลูกมาก4
ครับผม
ตัวแล้ว
ใจรวมมา4ตัวแล้ว
ตัวที่หาก็อยู่ในท้องแล้วครับ
อ๋อตัวที่หาตัวนี้ทับตัวได้ไปครับผมเพชร
ทับลุงเพชรตัวนั้นแหละครับตัวยืนอยู่
อ๋อทับตรงเพชรตัวที่ยืนอยู่นั่นเลยครับผมพอพันเท่าเลย
ครับ ท้องได้4 เดือน
ครับผม ได้4 เดือนแล้วนะครับ
ครับ
ทางหนาลึกนะครับ ตัวนี้ ลักษณะเด่นนะครับ บอกพี่น้องกันนะครับผมพี่ภาคภูมิครับ
ลักษณะเด่นคือกระบาลกว้างครับกระบาลกว้างหน้าผากโหนก
ครับ
ครับเขาตกซ้อน ลำตัวหนาลึก
ตัวหนาลึก
ครับแล้วก็เต้าใหญ่ครับเต้าใหญ่
ครับ ครับ
เอาให้เพิ่นกินจังหน่อย
การ ตัวใหญ่แสดงว่าไปเป็นการ
เต้าใหญ่สายน้ำนมใหญ่ครับ
สายน้ำนมใหญ่ทรงลูกดีมาครับเนาะ
ครับ ครับส่งลูกดีอยู่
ลูกแต่ละตัวออกมา ตอนนี้ลูกเพิ่นมีจักตัวครับอยู่ในคอกในฟาร์มเฮาที่ว่า
ตอนนี้ยังอยู
พันธุกรรม่ ให้เห็น
3ครับ
มี 3 ตัวเนาะ
ตัวหนึ่งแบ่งไปให้ท่านปลัดอยู่หน้าวัง
ครับผม
ครับควายสาว ลูกตัวที่3ให้
ครับ
แบ่งให้ท่านปลัด
แม่เขาแม่หลักเลยครับผมตัวนี้ครับ
หนาตึ๊บเลยครับจังหน่อย
หนาเติบเลยครับเบิ่งสันคอมันครับพี่น้องครับ
<laughs> ข้อปลาเข็งเพิ่นว่า
ข้อปลาเค็งนะครับ
ครับ เล่าขิงปลาคอข้อปลาเข็ง
สวยงามตามตำราว่าง่ายๆนะครับแม่พันธุ์เฮา
ครับ
นะครับ
กินลูกกิน
นี่ก็เป็นสมาชิกแม่เขาเฮา เดี๋ยวถามพี่ตักครับ มักจะได้ครับพี่ตักแม่เขาแม่รักเฮาตัวนี้ครับแม่พันธุ์เฮา
มักเนื้อหนังมันล่ะครับ
<laughs> ทางมาดี
เนื้อหนังมันดี
ครับ
หนังมันหนาดี
เป็นแม่ลูกอ่อนอยู่ช่วง
เอามันดีครับเอาใหญ่ดีเอาท้องมันดี
ครับ
ท้องหนู
พุ่นลูกไส้หลาเพิ่นอยู่พุ่น
ลูกชายตัวข้างล่างสุดป่ะครับ
ครับ
ขวามือสุดป่ะ
ซ้ายสุดครับ
ได้สุด
อ๋อซ้ายสุด
ครับ
ตัวนั้นครับพี่น้องครับนี่ครับตัวซื้อ
ทรงลูกงาม
นี่ครับ
ทรงลูกงามไปดีนะ จักเดือนแล้วพี่
ไอ้มันเกิดวันที่ 11 เดือน11จักเดือน
ครับซื้อมือบ่าวโทน
อ๋อเดือนที่แล้วหันดิ
ครับ
6 5 เดือน6 เดือน
ครับ เป็นลูกเพชรผู้ไทยที่ผมขายไป
ครับ
สกลนครไหมครับ ลูกปังแปดริ้วเพราะมัน
โอ้งามงามงามครับ กินยาเก่งไหมครับพี่
เบิดเท่านั้น
มาตัวนั้นเลยป่ะครับ มึง
กำลังเลี้ยงหญ้าอยู่นี่ว่างหันจ้อยเลี้ยงนุ่มเลี้ยง
นะครับมึงพี่น้องครับฝนตกมาหญ้ากับเขียวกับกินเก่งนะ
ลูก ครับ
ครับ เนื้อหนังหลายสันข้อใหญ่
มาลามาลูกสิตกท้อมาพี่มา
ไปเจอนี้ หลังจากที่ชมตัวแรกครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวจะ พาไปชมสมาชิกตัวต่อไปครับ ตามมาชมครับ นี่ลูกเพิ่นนะครับเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องลูกเพิ่นนะครับ
ลูกกระแบงครับเปิดให้จอง
ลูกกระแบงด้วยกันเปิด
<laughs> เอาไว้แต่แม่บอกกันละ
ครับผมแต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยมาเบิ่งตัวจริงมาคุยพี่เนาะพี่เนาะ
ปันกันไป ครับ ครับ
ครับ
เว้าถือใจต่อรองได้เว้าผิดใจ90 ล้านก็ว่าขาย
มาใจต่อรองกันได้ บ่อยไง1 2 3นี่ถ้าญาติทุกตัวนี่แบ่งเบิดบ่ครับพี่
<laughs> แบงครับแบงอันนี้ก็แบง
แบ่งเนาะ เอาไว้แต่แม่เขาแม่รักแม่บอกเขาแบ่งเบิดครับผมพี่น้องครับ มักตัวใดสนใจตัวใดก็ค่อยมาเบิ่งอยู่ฟาร์มเฮาพี่ละครับ พิกัดกับบ้านกุดอีเฒ่านะครับ
เพื่อว่าเพิ่นเอาไปแล้ว
ตำบล ยังไงนะพี่
หัวหน้าค่ำครับ
ตำบลหัวนาคำนะครับอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ครับ
ไปที่นี้เดี๋ยวไปชมสมาชิก ตัวต่อไปครับผม
มาลามาเขารัก เดี๋ยวขอเอาแม่นี่เขากัน ลูกมันนั่น
ครับผม
แต่ว่าไว้นี่ก็ได้เดี๋ยว ข้าวเดียว
ครับผมพี่น้องมาชมสมาชิก แม่เขาแม่หลักตัวที่สองครับผม ครับพี่ภาคภูมิแนะนำพี่น้องนะครับเป็นชื่ออย่างครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ซื้อ พิมพ์อุดรครับตะกี้ซื้อแจ๋วแหวว
อ๋อเปลี่ยนเป็นพิมพ์อุดรนะครับเนาะตอนนี้
ครับเป็น ลูกสาวตัวแรกของแม่แหวนเพชร
ครับ
ครับลูกพ่อเบิ้ม ครับ ก็
พ่อเบิ้ม
ได้ลูกแล้วสองตัวครับ
ครับผม
ตัวแรกเป็นตัวเทือกตัวที่สอง พุ่นครับตัวแม่
อ๋อลูกพุ่นญี่ปุ่นเนาะ
ครับ
ว่าตัวนี้ว่าแม่นไหมครับตัวนี้
บอครับตัวนี้ลูกตัวนั้น
ครับ สูงหลายปานใดครับผม
145บวกครับ
145บวกครับ โอ้แข้งขาก็งามครับ
กับว่าท่านเหมือดสูงนี่ครับนี่เพราะว่าท้องที่สาม
ครับ ท้องสามอายุก็สิประมาณ
ท้องที่สามอายุ มันดูผมจำแต่วันเกิดมันได้
ห้าบ่ครับ5 ถึง 6 ปีป่ะ
ครับครับ
5 ปีถึง 6 ปีครับประมาณนี้ครับผม
เกิดมือดีอยู่นี่กันเกิดมือดี
ครับ ก็อ๋อครับผม อัตลักษณ์งามครับผม หนาลึกอีกตัวหนึงครับ แม่คอแม่หลักท้ายสวยครับผมครับ ลักษณะเด่นเป็นไงครับบอกพี่น้องเขาหนะครับตัวนี้ครับ
ลักษณะเด่นก็คือลำตัวหนาลึกแหละครับถ้าเอาเป็นแม่พันธุ์ทรงลูกนี่ได้เลยถ้า
ครับ
แต่ว่าก็ต้องเลือกพ่อที่มันแมทกันเนาะครับ
ครับผม
ครับ
ปรับ
แต่ว่าเพิ่นก็เคยได้แชมป์รุ่นฟันน้ำนมอยู่ดอกงานศรีธาตุก็ได้
โอ้เคยเข้าสนามแล้วผลงานเพิ่นนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
เข้าสนามแล้วนะครับงานสีถาด
บางคนนะ
ใช้กับหูมาครับเนาะ
ครับ
หูเชื่อง
เชื่องอยู่ ครับเชื่องคือสายนี้เชื่องอยู่ดอก
ครับผม สวยครับ
อันละคนถามว่าอันพี่สาวตัวแรกของเพชรพญา อยู่ไสก็อยู่นำผมนี่แหละ
อ๋อ
นั่นแม่นั่น
พี่สาวตัวแรกเลย
ครับ
ครับ
ควายสายนี้มันไปอยู่หม่องละแม่นึงดอก
ครับผม
ไปอยู่หนองหานบ่ตัวนึง
ครับผมพี่ตักเป็นไงครับมักจังไดครับ
มักผมมักไอ้นี่ครับมักท้องหนูครับควายเพิ่นเป็นควายท้องหนูเพิ่นเป็นตาส่งลูกได้ดีครับ
โอ้ทรงลูกดี
ควายท้องหนูหูใบตองซาด ลำตัวเพิ่นยาวดีครับ
ครับ
เป็นตาเก็บ ลูกเก็บเต้าดีอยู่ควายลักษณะเพิ่น
ลูกเพิ่นก็
สูตรปากใบลั่นครับ
ครับลูกคอเข้าลูกเพิ่นก็เปิดแบงก์กันเนาะครับพี่เนาะลูกก็ได้
แบ่งครับลูกกับแบ่งอยู่แต่ว่าลูกสาวมีคนจองแล้ว
ครับ ลูกสาวไม่ค่อยจองแล้ว
ครับมีแต่แบ่งทันนี้แบ่งเถิกหน่อยนั่นได้เยอะ
อ๋อครับครับผม
ครับ มีคนจองแล้ว
โอเคครับผมพี่เดี๋ยวมาเบิ่งต่อไปครับ
ครับ
เบิ่งขอเขาเลยพักผ่อนเลยครับ เดี๋ยว โอ้เขาสวยครับตัวนี้ครับเขาคาราบาวเขางามเลยเขาเล่เลย
อันนี้ ความสูงบ่หลายดีครับ
ครับ
135แต่ว่าใจลูกอันเห็นบ่ครับตัวขาวๆเมื่อกี้
โอ้ตัวนี้บ่ครับตัว
ครับลูกเพชรภูไทยสายปังแปดริ้ว
ครับผม โอ้ลูกบ่ธรรมดาครับ
ผมมักว่ามันใจลูกใหญ่เกินแม่ทุกตัวอยู่ครับเลยเอามา
ครับ
ก็เดี๋ยวนี้ก็ท้องเบิ่มพันล้านได้5 เดือน
โอ้
เสี่ยคมเป็นคนผสมให้เลยครับมีภาพถ่ายพร้อม
ครับ ครับผม <laughs> ได้หาเดือนละ
ครับแม่น
เออผสมกับ
เพิ่นมาผสมให้
คมครับ เซียนดังแห่งวงการควายเฮาเลย ครับ ท้องที่ใดครับที่ผสมไว้ตอนนี้
ตัวนี้ที่4ครับท้องที่ 4ครับ
ท้องสี่ ครับผม
ได้ลูกตัวแม่สู้ตัว
โอ้โหหมานขนาดเลยครับ
<laughs> ซุ่มลูกตัวแรกผมเขาเจ้าบ่ให้เอาไปเอาบ่ทันเพิ่นให้แต่ซ้ำแม่ลูกนี่ล่ะ
ครับ
มันให้ลูกใหญ่
อีกตัวหนึ่ง ครับ
ลูกใหญ่สูง
แม่เขาแม่รักอีกตัวหนึ่งครับผมพี่น้องครับ การส่งลูกของควายแต่ละตัวเลย คือบ่จำเป็นว่าต้องสูงอย่างเดียวนะครับเนาะ
แม่นครับ
บ่สูงก็ได้
ว่าแต่
ขอให้
น้ำนมดี
น้ำนมดีบ่ครับ
ครับ ว่าแต่น้ำนมดีอันนี้ท้องบ่อ่างแต่ท้องมันเลิกครับ
ครับผม
ท้องเลิก
แล้วขออนุญาตสอบถามการเลือกซื้อแม่พันธุ์แม่เขาแม่หลักเฮาอะครับ ที่ มือใหม่อยากจะเลี้ยงครับเฮาเลือกซื้อจั่งใดครับ
สิเบิ่งจั่งใดว่าติ
ครับ
มือใหม่นี่ผมก็บ่อยากให้เอาสูงหลายเนาะ
ครับ
เอาแบบว่าเฮาเลี้ยงมันก่อนเลี้ยงเก่งแล้วจั่งอันนี้นะ
ครับ
ผมก็อยากให้เอาราคาบ่สูงหลายแล้วก็ให้เบิ่งหลักๆให้เบิ่งเงาหางใหญ่ๆครับ
ครับ
เงาหางใหญ่ๆปากใหญ่ๆ กระบาลใหญ่ๆให้ใหญ่หมดซุอย่าง
อืม
แม่นบ่สูงหลายก็ช่างขอให้อันเน้นๆคือให้ท้องอ่าง
ครับท้องอ่าง
เต้าใหญ่ๆ
ครับ
ครับ เรามันสิส่งลูกดี คือคันใหญ่ซุอย่างกันคือผมเบิ่งนี่อันนี้เล็บใหญ่แม่นบ่ครับมันก็ต้องอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เล็บนี่มันเป็นพันธุกรรมแฝงว่ามันต้องมีควายยักษ์อยู่ในโตมันล่ะ เพื่อมันออกแบบเพื่อที่โครงสร้างมันแต่เขาถูกเลี้ยงมาแต่น้อยแบบ บ่ดีปานใด
ครับ
มันก็ได้ส่ำนี้ แต่ว่าคันวงเขาออกตากๆกว้างๆจั่งซี้มันเป็นความชอบส่วนตัวผมดอกนี่แต่ว่าไอ้ที่เบิ่งก็คือให้เบิ่งอ่างๆอ่างๆครับ
ครับผม อ๋อเบิ่งอ่างเพิ่นเบิ่งท้องเพิ่นเว้าง่ายๆอ่างหนาลึก ครับ
แต่คันมือใหม่ผมอยากให้เบิ่งจั่งใดว่าติ อยากให้ไปเบิ่งยามมันอยู่ในฝูง
ครับผม
มันรู้บ่มันฮักควายน้อยบ่มันซนตัวนั้นตัวนี้บ่นี่
อ๋อ ครับ
กินหญ้าดีบ่จั่งซี้ล่ะครับ
ครับ
ไปเลี้ยงแล้วมีความสุขเด้ซื้อไปแล้ว <laughs> อันเอาไปแล้วบ่รู้นี่โอ้ยเสียดายเงิน
ครับผม พันเนาะ บ่รู้ใกล้เพิ่นจั่งซี้ก็บ่ครับประมาณนี้ครับผม
ครับ
ครับคือคำ
ข้อแรกก็คือเชื่องนั่นล่ะ
ครับ
ข้อแรกที่เบิ่ง
คำแนะนำครับผมพี่น้องครับ
อันนี้ไทยเมืองเลยครับมาเบิ่งอยู่เมื่อวาน
ครับ เทื่อนี้พี่น้องเฮาสอบถามมา ตัวที่สามารถเปิดแบ่งปันให้พี่น้องเฮาได้เลยครับมีบ่ครับ
ตัวนี้แบ่งได้ครับ
ในคอก อันนี้ก็แบ่งได้กันบ่ครับ
แบ่งได้ซื้อคือสองตัวซ้ำได้สาม้เพราะว่าท้องเบิ่มพันล้านแล้ว
โอ ครับผม
แล้วก็ลูกสาวงามพร้อม
โอ้ ครับ
ครับ
แต่ว่าในเรื่องของราคาเรื่องหยังนี่ก็ค่อยมาเบิ่งมาคุยกันอยู่พี่บ่ครับพี่
คุยได้ครับ
เนาะ
คุยได้ต่อรองได้
คุยกันเลยว่าโทรมาเอาเนาะโทรมาคุยก่อน
ครับแต่ว่าผู้ใดบอกว่า ติดตาม
พาเลาะเนาะ
ครับครับอีสานบ้านนาพาเลาะนี่ผมก็สิมีลดให้พิเศษครับ
โอ้สุดยอดเลยครับผม <laughs> บอกว่าเบิ่งจากช่องบ่าวโทนอีสานบ้านนาพาเลาะ
ครับ
ครับ ครับเปิดราคาควายงามอยากได้ไปพัฒนาก็ โทรมาครับผม พี่ภาคภูมิจะ มีราคาพิเศษหรือราคาต่อรองกันนะครับ
คือ
ลดได้หลาย
ผมเปิดไว้สูงๆไว้ซื่อๆดอก
ครับ
คันคนใจกล้าเขามาตัวผมกล้าขอผมก็กล้าให้ได้ผมืบ่ได้ยาก
อ มครับผม <laughs> สุดยอดครับผม
ราคาเฮาเปิดซื่อๆครับผู้อยากได้อีหลีมาหากันโลด
ครับ แม่นครับแม่นต่อกันว่าสิเอาไปเลี้ยงจังซั่นจังซี่จังซี่ก็ให้กันได้
อืม ครับ
ราคาเปิดกับราคาเอาออกจากคอกมันคนละราคาเด้ครับมันต่างกันลิบลับเลยเด้ลางเทื่อมาเว้าคือกิ้งกันนี่ซ้ำขอได้
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ลางเทื่อ
เปิดไว้ตามเพิ่นพาเปิดนั่นแหละ
ครับ
นะครับตามเกณฑ์มัน
พอลูกในท้องเพิ่นก็ลูกมีเราอย่างดีลูกพอดัง
ครับ ของประเทศนี้เบิดจังครับที่เราจะแนะนำพี่น้องเรา
ก็ อาจสิมีสาวน้อยทางในนั่นแหละครับ
มีสาวน้อยข้างใน
เพื่อใครอยากได้อันนั้นแบ่งทุกตัว
อ๋อแบ่งเนาะ
อันนี้มีเราคือกันครับ
แบ่งนี่คือเราบอกสามารถบอกราคาได้เลยบ่ครับข้างใน
ผมบอกผ่านสื่อได้บ่คันบอกได้ก็สิบอกเลยครับ
ได้ครับบอกได้เนาะเดี๋ยว ครับพี่น้องเดี๋ยวมาชมในคลิปต่อไปนะครับ พี่ภาคภูมิจะเปิดราคา ให้เราชมนะครับ แม่สาวน้อยครับผมพี่น้องครับ ครับผมติดตามมาชมในคลิปต่อไปครับ
ก็เบิ่งพอล้างออกดีๆกัน อายเพิ่นมั้ง